กลางผืนป่าลึก ที่ถูกเล่าขานกันว่าเป็นดงต้องคำสาป ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไป เพราะนับตั้งแต่โบราณกาล มีทั้งพราน คนหาของป่า และชาวบ้านที่หลงเข้าไป แล้วไม่เคยมีใครกลับออกมาอีก บ้างก็ว่ามีเสือสมิงเฝ้าป่า บ้างว่าเป็นวิญญาณเจ้าที่เก่าแก่ที่ถูกสาปให้หลงวนอยู่ในดงนั้น หลวงปู่แสง พระธุดงค์ชราผู้มีวิชาแก่กล้า ได้รับนิมิตในสมาธิ เห็นวิญญาณนับร้อยร้องขอให้ท่านช่วยปลดปล่อย ด้วยจิตเมตตา ท่านจึงตัดสินใจแบกกลด เดินเท้าเข้าสู่ดงอาถรรพ์แห่งนั้น โดยไม่หวั่นเกรงต่อภูตผีหรือไสยดำที่รอขวางทาง การธุดงค์ครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์เท่านั้น แต่ยังเป็นการชำระล้างบาปเวรในอดีตกาลที่ฝังลึกอยู่ใต้รากไม้ และเปิดเผยความลับของดงต้องสาป ที่ถูกปกปิดมานานนับร้อยปี แต่เส้นทางสายธรรม ย่อมต้องเผชิญอุปสรรคจากอำนาจมืด ไม่ว่าจะเป็นผีตานีเฝ้าป่า เสือสมิงวินคนตาย หรือพญางูเจ้าที่ที่ถูกมนต์ดำครอบงำ หลวงปู่แสงจะสามารถโปรดพวกเขาให้สงบได้หรือไม่ หรือท่านเองจะตกเป็นเหยื่อของคำสาปดงมรณะนี้เช่นเดียวกับคนก่อนหน้า ยามเช้า หลวงปู่แสงพระธุดงค์ชราผู้เปี่ยมเมตตา เดินทางมาถึงชายป่าที่ชาวบ้านเรียกว่า ดงต้องคำสาป ไม่มีใครกล้าเข้า เพราะทุกคนที่เคยล่าสัตว์หรือหาของในนั้นล้วนหายสาบสูญ ยายคำ ชาวบ้านผู้ใจบุญเตือนด้วยเสียงสั่น หลวงปู่ ใครเข้าไปก็ไม่กลับนะ เขาว่ามีผีเฝ้าป่า ท่านเพียงยิ้มบางๆพนมมือกล่าวเบาๆ ที่ใดมีทุกข์ที่นั่นควรโปรด เมื่อก้าวพ้นเสาหินเก่า กลิ่นชื้นเหม็นคาวก็ลอยมา ป่าเงียบกริบราวกับกลืนเสียงลม เส้นทางดูโล่งแต่กลับพาท่านวนกลับจุดเดิม หลวงปู่จึงหยุดภาวนาตั้งสติ ก่อนพบศพชายหนุ่มนอนขวางทาง เนื้อตัวแห้งกรังเหมือนถูกบางสิ่งฆ่าชีวิต ขณะท่านกำลังสวดแผ่เมตตา ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เสียงกระซิบเผ่าดังขึ้น ช่วยข้าด้วย หลวงปู่ลืมตาช้าๆ ถ้ายังผูกเวรจิตเจ้าก็ยังวนอยู่ จงปล่อยเสียเถิด ทันใดนั้น กลิ่นคาวจางหาย ศพที่นอนแน่นิ่งค่อยๆสลายเป็นฝุ่น ทวันรอบๆคลายออกเหมือนเปิดทางให้ ท่านจึงเก็บกดเดินลึกเข้าไป พร้อมรู้ว่า ป่านี้มีบางสิ่งเฝ้ามองอยู่ทุกฝีก้าว หลังเดินลึกเข้าไปในดงต้องคำสาป หลวงปู่แสงปักกดใต้ต้นตะเคียนใหญ่ใกล้ลำห้วย น้ำในลำห้วยนิ่งสนิททั้งที่ควรจะไหล เสียงนกไม่มีสักตัว ป่าเงียบจนน่าหวาด ค่ำคืนนั้นลมเย็นจัดขึ้นกว่าปกติ ควันไฟจากกิ่งไม้แห้งลอยวนเหมือนถูกมือใครสักคนกวนไว้ สักพักเสียงหนึ่งดังมาเบาๆคล้ายเสียงเด็กสะอื้น มันดังใกล้บ้างไกลบ้าง ล่องลอยรอบกลดไม่หยุด ไม่นาน เสียงผู้หญิงโห่เราะแหลมก็ตามมา เสียงโห่เราะนั้นแปร่งๆเหมือนคนกัดฟันไปโห่เราะไป หลวงปู่แสงยังคงนั่งขัดสมาธิสวดภาวนาแผ่เมตตาไม่ขาด พวกเจ้าทั้งหลาย ถ้าไม่พอใจที่อาตมามาก็จงออกมาเถิด อย่าหลอกคนหลงทางเช่นนี้ ทันใดนั้นลมกระโชกแรงจนใบไม้ปลิวว่อน เงาดำรูปร่างคนสามสี่เงาเดินวนรอบกลด ตาเป็นสีแดงสว่างวาบเหมือนถ่านเพลิงในความมืด พวกมันกรีดร้องเสียงแสบหูราวกับคนถูกเผาทั้งเป็น หลวงปู่แสงไม่ตกใจ ท่านยกไม้เท้าเคาะพื้นสามครั้ง พุทธคุณธรรมคุณสังคุณจงปกป้องที่นี่ เงาทั้งหมดชะงักตัวสั่นคล้ายจะถอยแต่ยังวงเวียนอยู่รอบๆ ท่านจึงเอ่ยขึ้นเสียงหนัก ถ้ายังผูกเวรสุดท้ายก็ไม่มีวันหลุดพ้น จงไปตามทางของตนเถิด เงาดำเหล่านั้นส่งเสียงโหยหวนครั้งสุดท้าย ก่อนจะกระจายเป็นฝุ่นดำลอยขึ้นยอดไม้ ลมสงบในพริบตา กลิ่นคาวเลือดที่คลุ้งเมื่อครู่จางหาย เหลือเพียงกลิ่นไม้ชื้นกับเสียงน้ำไหลเบาๆ แต่หลวงปู่แสงรู้ดีว่า นี่เป็นเพียงการทดสอบยามค่ำคืนแรกของป่าอาถรรพ์ที่ยังไม่เผยตัวตนที่แท้จริง รุ่งเช้า หลวงปู่แสงเก็บกด แล้วเดินลึกเข้าไปในดงต้องคำสาป หมอกยามเช้ากลับหนาแน่นจนมองไม่เห็นเกินสิบเก้า กลิ่นคาวเลือดโชยมาเป็นระยะ ราวกับป่ากำลังเตือนให้ถอยกลับ ไม่นาน ท่านก็พบร่างชายวัยกลางคนนอนคว่ำขวางเส้นทาง เสื้อผ้าขาดรุงริ่งเหมือนถูกสัตว์ใหญ่ฉีก กระดูกซี่โครงโผล่พ้นผิวหนังแห้งกรัง ที่นิ้วมือยังจับพระเก่าแน่นไม่ยอมปล่อย หลวงปู่แสงย่อตัวลง นี่คงเป็นหนึ่งในคนที่ชาวบ้านว่าพรานหายสาบสูญ ท่านไม่แตะต้องร่าง เพียงนั่งภาวนาแผ่เมตตาให้ ทันใดนั้น ลมเย็นวาบพัดสวนทาง หมอกหนาขึ้นจนมองไม่เห็นรอบด้าน ร่างชายที่นิ่งสนิทค่อยๆเงยหน้าช้าๆ เสียงกระดูกลั่นกรอบกรอบดวงตาว้าว่างแต่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น ของของกูมึงเอาไป เสียงแหบต่ำดังลอดไรฟัน ร่างนั้นกระชากพระ แต่ปลายพระกลับหันมาที่หลวงปู่ราวกับมีใครบังคับ หลวงปู่แสงยกไม้เท้า อาตมาไม่เอาของใคร เพียงจะมาช่วยปลดทุกข์ เจ้าอยากไปเกิดหรือจะเฝ้าทางนี้ต่อ ดวงตานั้นสั่นระริกเลือดสีดำเริ่มไหลจากเบ้าตา ไม่นานก็ทรุดฮวบกับพื้น ควันสีเทาลอยออกจากร่างเหมือนควันไฟเก่าล่องไปกับหมอก ป่าเงียบสนิทอีกครั้ง หลวงปู่แสงนำพระของพรานคนนั้นวางพาดบนหิน ของนี้จะไม่ตกอยู่ในมือผู้โลภอีกแล้ว แต่ทันใดนั้น หลวงปู่สังเกตเห็นรอยเท้าใหญ่กว่าคนสองเท่า ลากผ่านร่างศพไปทางทิศเหนือ เหมือนรอยตีนสัตว์ แต่เป็นรอยสองข้างซ้ายขวาเหมือนคนยืน หืม ไม่ใช่แค่ผีแล้วละป่านี้ หลวงปู่พึมพำก่อนก้าวเดินตามรอยนั้นไปด้วยใจสงบ แต่รู้ว่ามีบางสิ่งกำลังรอข้างหน้า หลวงปู่แสงเดินตามรอยเท้าประหลาดที่พบข้างศพพราน รอยนั้นใหญ่กว่าคนธรรมดาสองเท่า ลึกลงไปในดินเหมือนเจ้าของรอยมีน้ำหนักมหาศาล แต่กลับเรียงเป็นสองข้างสม่ำเสมอราวกับคนเดิน มันพาไปสู่ลานกว้างกลางป่าที่เต็มไปด้วยต้นกล้วยขึ้นหนาทึบ กล้วยทั้งหมดออกเครือ แต่ไม่มีลูกแม้สักใบเดียว มีเพียงรอยแหว่งคล้ายถูกกัดกิน เหลือแต่ก้านแหลมแหลมหันไปทางเดียวกัน ทุกต้นส่งกลิ่นหอมฉุนผิดธรรมชาติ คล้ายกลิ่นดอกไม้บูชาแต่มีคาวเลือดเจือปน หลวงปู่แสงหยุดมองไปรอบลาน ที่นี่ไม่ธรรมดา กล้วยตานีเจ้าป่าแน่ ท่านตั้งสติยกบาตรไว้ข้างตัว จุดธูปกำหนึ่งที่พกติดย่ามปักลงดินแล้วกล่าวขอขมาเจ้าที่ ค่ำคืนนั้นท่านเลือกปักกลดห่างจากลานกล้วยเพียงไม่กี่ก้าว ไฟกิ่งไม้แห้งที่ก่อไว้ค่อยๆมอด ความเงียบเข้ามาแทนที่ ลมที่ไม่เคยมีทั้งวันกลับพัดแรงจนกล้วยไหวระรัวเหมือนใครเขย่า เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังแทรกขึ้นมา พร้อมกับเงาร่างนางในชุดผ้าไทยโบราณ ผิวซีด ริมฝีปากแดงสด ดวงตาเป็นสีดำสนิทไร้ตาขาว หลวงปู่มานั่งทำไมตรงที่ของข้า เสียงนั้นก้องแต่เหมือนกระซิบใกล้หู หลวงปู่แสงไม่ลืมตายังคงสวดเบาๆ อาตมาไม่ได้มาแย่ง มาเพียงโปรดผู้ทุกข์ นางโหกร่าหยำ เงาร่างเริ่มแผ่ยาวบนพื้นจนพันรอบกฎ ข้าไม่ถูก ข้ามีทุกอย่างในป่านี้ ทั้งเลือด ทั้งเนื้อ ทั้งวิญญาณของคนที่หลงเข้ามา ทันใดนั้นกล้วยรอบๆแตกเสียงดังโพ เศษกล้วยสุกเน่าแดงฉานกระเด็นเกลื่อนเหมือนตับคน เงานางกระโจนเข้าหากฎ ดวงตาดำสนิทเบิกกว้างจนแทบหลุดจากเบ้า หลวงปู่แสงลืมตาขึ้นใช้ไม้เท้าเคาะพื้น นะโมพุทธายะจงสงบ เสียงก้องสะท้อน ลมสงบในพริบตา เงาร่างหญิงสาวชะงัก ร่างที่ดูงดงามค่อยๆกลายเป็นต้นกล้วยตานีต้นหนึ่งแห้งผุทันตา เจ้าเฝ้าป่ามานานเท่าไรแล้วไม่เหนื่อยหรือ ท่านเอ่ยเสียงอ่อน ดินรอบๆสั่นเล็กน้อย ราวกับนางกำลังร่ำไห้แต่ไม่มีน้ำตา หลวงปู่แสงหยิบสายสิญจน์พันที่ไม้เท้าแผ่เมตตาอีกครั้ง หากเจ้าอยากหลุดพ้นจงไปตามแสงบุญเถิด ถ้ายังอยากเฝ้าโลหิตและคำสาป ก็จะทุกข์อยู่เช่นนี้ คืนนั้นทั้งป่ากลับสงัดอีกครา กลิ่นคาวเลือดจางหาย เฉพาะต้นกล้วยที่นางสิงสถิตอยู่กลับหักคอกว่ำลงราวกับถูกถอนราก ความอาฆาตแค้นนั้นยังไม่สิ้นแต่เริ่มคลาย รุ่งเช้า หลวงปู่แสงเตรียมออกเดินอีกครั้ง ทว่าพบว่ารอยเท้าประหลาดจากเมื่อวานยังคงไปต่อลึกเข้าไปในดงด้านใน และครั้งนี้มีกองเส้นผมยาวสีดำวางขวางทาง เหมือนใครตั้งใจฝากไว้ให้เขาเห็น หลวงปู่แสงเดินตามรอยเท้าประหลาดต่อเข้าไปในดงด้านใน หมอกเช้านั้นหนากว่าทุกวัน กลิ่นดินเปียกปนคาวเลือดแรงขึ้นทุกย่างก้าว เส้นผมดำที่กองขวางทางเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ บ้างพันเป็นปมเหมือนมือใครกำไว้ บ้างพันตามกิ่งไม้ราวกับจงใจชี้ทาง เดินไปไม่นาน ท่านมาถึงลานโล่งกลางป่าที่มี กองหินเก่าเรียงซ้อนกันเป็นวงกลม รอบกลางเป็นหลุมดินยุบ ตัวหลุมเต็มไปด้วยกระดูกเก่า เศษเครื่องประดับทองแดงผุ และกะโหลกคนเรียงซ้อนกันหลายสิบชั้น หลวงปู่แสงยกไม้เท้าแตะขอบหลุม นี่ไม่ใช่หลุมศพธรรมดา นี่คือหลุมสังหาร ดินรอบๆเย็นเยียบเหมือนมีลมหายใจแผ่วอยู่ใต้พื้น ทันใดนั้น ลมเย็นจัดพัดสวนขึ้นจากหลุม เศษผมดำที่กองตามทางลอยฟุ้งขึ้นรวมตัวกันกลางอากาศ กลายเป็นเงาร่างสูงใหญ่กว่าคนสองเท่า ศีรษะเป็นกะโหลกแต่หุ้มด้วยเส้นผมยาวพันรอบตัว มีกลิ่นเหม็นอับของเลือดค้างเก่าๆ มันก้าวออกมาทีละก้าว เสียงกระดูกดังกาบแกบ มึงมารบกวนหลุมข้า มึงอยากตายหรือ หลวงปู่แสงหลับตาภาวนาเบาๆ อาตมาไม่รบกวน แต่อยากรู้เจ้าต้องการอะไร ถึงได้กักวิญญาณมากมายไว้ที่นี่ เงานั้นโห่เราะ หัวกะโหลกหันรอบตัว ข้าตายเพราะคนทรยศ เลือดคนทั้งหมู่บ้านต้องมาล้างหลุมนี้ ทันใดนั้น พื้นรอบๆเริ่มแตกเสียงดังแกรกๆ มือโครงกระดูกหลายมือโผล่ขึ้นจากดิน พยายามจะฉุดขาหลวงปู่แสง ท่านใช้ไม้เท้าเคาะพื้นสามครั้งเสียงดังก้องไปทั่วลาน สัพเพสัตตาขอให้เวรจาง สายสิญจน์จากไม้เท้าพุ่งออกมาคล้ายแสงสีทองพาดผ่านกองผมดำ เงาร่างนั้นกรีดร้องเสียงดังลั่น ป่าทั้งป่าสั่นสะเทือน ใบไม้ร่วงพราวราวฝนตก แต่ก่อนมันจะสลาย มันทิ้งเสียงสะท้อนก้องมา เจ้าจะเจอคนทรยศเหมือนที่ข้าเคยเจอ ทันใดนั้นทุกอย่างเงียบสงัด ดินกลับมาเรียบ หลุมศพกลายเป็นเพียงกองดินชื้นๆกลางลาน แต่หลวงปู่แสงรู้ว่าคำสาปนี้ยังไม่จบ และคนทรยศที่วิญญาณพูดถึง อาจยังเกี่ยวพันกับหมู่บ้านใกล้ป่าในปัจจุบัน หลังออกจากหลุมศพโบราณ หลวงปู่แสงเดินตามเส้นทางเดิมต่อไปเรื่อยๆ ฟ้าบ่ายคล้อยแล้วหมอกกลับไม่จางลง เหมือนป่ากำลังกลืนเวลา ทุกอย่างเงียบจนแม้แต่เสียงจักจั่นก็ไม่มี ระหว่างพักริมลำห้วย เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบมาจากด้านหลัง หลวงปู่แสงเหลือบมอง เห็นชายร่างกำยำผิวคล้ำกร้านแดด ใส่เสื้อพรางลายเก่าๆ ถือปืนลูกซองสั้นเดินลัดป่าเข้ามา ดวงตาแดงกร่ำเหมือนอดนอนหลายคืน ท่านหลวงปู่แสง ชายคนนั้นเอ่ยเสียงแหบ อาตมาเอง โยมเป็นใคร ผมพรานเถิน เขาเรียกผมงั้นแหละ มาล่าสัตว์กินบ้างขายบ้าง แต่พักหลังนี่สัตว์หายหมด เห็นแต่คนหายไปแทน เขายิ้มฝืดๆก่อนวางเป้ลง เผยให้เห็นเครื่องรางเขี้ยวเสือเก่าๆมีรอยเลือดติด หลวงปู่แสงจ้องนิ่ง โยมเอาของพันนี้มาจากไหน พรานเทินเอกอักก่อนถอนใจ เก็บได้ใกล้ๆหลุมกองหินที่ท่านคงเพิ่งผ่านมา ผมเห็นของดีไม่ควรทิ้งเลยเอามาไว้คุ้มตัว ทันใดนั้นลมเย็นวาบพัดโหม เส้นผมสีดำเส้นยาวหลายเส้นปลิวมาติดคอพรานเถิน เหมือนงูเล็กๆรัดรอบคอ เขารีบแกะออกแต่กลับดึงไม่ขาด หลวงปู่ มันมันรัดคอผม เขากระเสือกกระสนจนเลือดซิบจากผิว หลวงปู่แสงยกไม้เท้า บอกอาตมาก่อน ของที่เจ้าเก็บมันเป็นของใคร ผมผมไม่รู้ แต่ผมเห็นคนแถวหมู่บ้านพูดกันว่า มันเป็นของพรานเก่าที่ตายไปในป่านี้ เขาฆ่าคนไว้เยอะ หลวงปู่แสงพึมพำบทสวด เส้นผมดำจึงค่อยๆหลุดร่วงกลายเป็นฝุ่นควันลอยหายไป ทว่ารอยแผลที่คอพรานเถินยังแดงร้อนเหมือนถูกเหล็กเผา ของที่เจ้าเก็บมันไม่ใช่เครื่องคุ้มครอง มันเป็นเครื่องผูกเวร หลวงปู่แสงหยิบสายสิญจน์พันของนั้น คืนนี้อย่าออกนอกกฎ อาตมาจะลองผูกคาถากั้นเอาไว้ ค่ำคืนนั้น ลมป่าพัดหอนคล้ายหมาหิว เสียงฝีเท้าใหญ่ดังวนรอบกลดสามสี่รอบ ราวกับบางสิ่งไม่พอใจที่เครื่องรางถูกแยกมา พรานเถินนั่งตัวสั่นมองไฟที่เริ่มมอด หลวงปู่ผมว่ามันตามมาแล้ว หลวงปู่แสงเพ่งตามืด อาตมาก็รู้ แต่คืนนี้ยังไม่ถึงเวลามันออกหน้า และทันทีที่ท่านพูดจบ เสียงฝีเท้าหนักๆก็หยุดลงตรงข้างกลดเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงหายใจแผ่ว เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังยืนฟังพวกเขาอยู่ รุ่งสางหลังคืนที่ลมพัดหอนตลอด พื้นรอบกลดกลับเงียบสนิทเกินไป ใบไม้ที่โค่นหล่นกลับกองเป็นวงกลมรอบที่พัก เหมือนมีมือยักษ์มากวาดไว้ พรานเถินก้มมองพื้นแล้วหน้าซีด หลวงปู่ นี่มันรอยตีนใช่ไหม บนดินเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ผิดมนุษย์ นิ้วเท้ายาวบิดงามีกลิ่นคาวคลุ้มเหมือนเนื้อเน่า รอยนั้นลากยาวเข้าไปในป่าลึก พร้อมรอยข่วนบนต้นไม้สูงถึงอกคน หลวงปู่แสงพยักหน้า อาตมาว่านี่ไม่ใช่แค่ผี มันเป็นครึ่งผีครึ่งคน พรานเถินหน้าเสีย ผมเคยได้ยินเขาลือว่าที่นี่เคยมีพรานกินคน มันฆ่าคนแล้วกินตับในป่า เก็บเขี้ยวเสือเป็นของขลัง ที่ผมเก็บมานั่นแหละ หลวงปู่แสงหันมามองเขาตรงๆ เจ้าเอาของเวรมาไว้กับตัว เจ้าก็เป็นเป้าไปแล้ว ขณะนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาแต่ไกล ตึงตึงตึง พื้นสั่นตามแรงกระแทก กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นทุกก้าวที่ใกล้เข้ามา ทั้งคู่แอบหลบหลังโคนไม้สูง ลมหายใจพรานเถินสะดุด พอเงยหน้ามองก็เห็นร่างเงาสูงเกือบสองเมตร ลำตัวคล้ายคนแต่หัวคล้ายเสือ มีเส้นผมยาวพันรอบไหล่ มันก้มดมดินสูดกลิ่นเหมือนหมาล่าเหยื่อ หลวงปู่แสงกำไม้เท้าแน่นแผ่เมตตาในใจ ถ้ามันเป็นวิญญาณพรานเก่าจริงก็ยังมีทางให้หลุดพ้น แต่ทันใดนั้น พรานเถินพลั้งมือเหยียบกิ่งไม้ เคราะห์เงานั้นเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาสีเลือดเบิกกว้างเห็นพวกเขาชัดเต็มสองตา มันคำรามลั่นป่าแทบสะเทือน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเสือไม่ใช่เสียงคน แต่เหมือนเสียงหลายสิบชีวิตที่ตายไปในป่ากรีดร้องรวมกัน มึงเอาของกูมา พรานเถินหน้าถอดสีรีบวิ่งหนีทันที แต่หลวงปู่แสงยังคงยืนขวางกางไม้เท้าไว้กลางทาง สายสิญจน์พริ้วตามแรงลม เสียงสวดดังขึ้นชัด นะโมตัสสะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจงคุ้มครอง ร่างนั้นกระโจนใส่ ลมปะทะแรงจนต้นไม้โค่น เสี้ยววินาทีก่อนจะถึงตัว เสียงเหมือนระฆังโบราณก็ดังขึ้นก้องในป่า ทำให้เงานั้นหยุดชะงัก กลับถอยไปในหมอกหายวับ เหลือเพียงรอยตีนใหญ่สองข้างฝังลึกในดิน หลวงปู่แสงถอนหายใจ คืนนี้มันยังไม่กล้าลงมือเต็มแรง แต่คงไม่นานแล้ว หลวงปู่แสงกับพรานเถินหยุดพักในกระท่อมร้างที่พังครึ่งหลัง อยู่ลึกในป่ากว่าที่ใครเคยมา พื้นเต็มไปด้วยรอยข่วนรอยเล็บฝังในไม้ และกลิ่นคาวเลือดฝังเนื้อ จนพรานเถินเริ่มทนไม่ได้ หลวงปู่ ผมว่ามันตามผมไม่เลิกเพราะไอ้เขี้ยวเสือนี่แน่ๆ พรานเถินพูดพลางหยิบเครื่องรางออกมา มันคล้ำดำจนเกือบแดงเหมือนสนิมเลือด หลวงปู่แสงเพ่งดูใกล้ๆก่อนเอ่ยเสียงหนัก นี่ไม่ใช่เขี้ยวเสือธรรมดา มันคือเขี้ยวพรานกินคน พรานเถินตกใจ พรานกินคนมันมีจริงเหรอ มีจริง หลวงปู่ตอบเรียบ สมัยก่อนในป่านี้ มีพรานคนหนึ่งเชี่ยวชาญอาคมเมื่อ เขาล่าเสือสมิงกิน พรากตับคนมาเซ่นของ และเอาเขี้ยวเสือมาลงยันหวังเป็นอมตะ แต่วันหนึ่งเขาถูกลูกน้องทรยศฆ่าฝังในป่านี้ ศพไม่สงบ วิญญาณเลยกลายเป็นครึ่งผีครึ่งคน ล่าทุกคนที่ล่วงล้ำดงของมัน พรานเถินหน้าซีด งั้นคนทรยศที่มันพูดถึงคงพวกนั้นน่ะสิ หลวงปู่แสงพยักหน้า ใช่ และเจ้าเผลอเก็บของที่มีสัญญาเลือดของมัน เจ้าจึงเป็นเบี้ยล่าโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังกริกริกรอบกระท่อม หมอกหนาเข้าทุกทาง เงาร่างยักษ์ปรากฏที่หน้าต่าง ดวงตาสีเลือดจ้องเข้ามาเหมือนจะเผาเนื้อ มึงคืนของกู กูจะให้เลือดเจ้าแทน เสียงมันก้อง พรานเถินรีบจะปาทิ้งเขี้ยวเสือ แต่หลวงปู่ห้ามไว้ อย่า ถ้าโยนมันจะตามจนวันตาย ต้องคืนด้วยบุญเท่านั้น หลวงปู่แสงหยิบสายสิญจน์พันรอบเขี้ยวเสือ จุดเทียนขี้ผึ้งแท้ สวดคาถาเรียกวิญญาณ หากนี่เป็นของเจ้า จงมารับไปด้วยความสงบ อาตมาไม่เอาไม่ทิ้งไม่ทำลาย เสียงร้องโหยหวนดังสะท้อนอาก กระท่อมสั่นสะเทือนฝุ่นไม้ร่วงพราว เงายักษ์ถอยออกไปทีละก้าวเหมือนถูกไฟลวก แต่ก่อนมันจะหาย มันทิ้งคำพูดไว้ หลวงปู่ มึงไม่ใช่ศัตรู แต่กูยังไม่ได้ล้างแค้น หมอกจางลง ทิ้งเพียงรอยตีนลึกจนดินยุบ และกลิ่นคาวเลือดยังอ้อยอิงอยู่ หลวงปู่แสงหันไปบอกพรานเถิน คืนนี้มันถอย แต่เจ้าต้องตัดใจแล้ว ว่าจะอยู่ต่อหรือจะกลับ เพราะจากนี้ไป มันจะล่าไม่ใช่แค่เจ้า มันจะล่าทุกคนที่มีส่วนกับคำสาปนี้ ค่ำคืนนั้น ฝนตั้งเข้าฟ้าคะนองแว่วมาแต่ไกล หลวงปู่แสงกับพรานเถินจุดไฟก่อเพลิงไม้เล็กๆริมลำธาร แต่กลิ่นคาวเลือดยังคงลอยมาเป็นระยะ เหมือนมีใครเดินวนอยู่ใกล้ ไม่นาน เสียงฝีเท้าหนักดังตึงตึงตึง ตามมาด้วยเสียงสุนัขเห่าโหยจากไกลๆ พรานเถินลุกขึ้น มันมาอีกแล้วใช่ไหมหลวงปู่ หลวงปู่แสงพยักหน้า มาแล้ว และครั้งนี้มันไม่มาเปล่า ยังไม่ทันสิ้นคำ เสียงปืนลั่นปัง ตามด้วยเสียงคนร้องโหยหวนดังมาจากป่าอีกฟาก ทั้งสองรีบวิ่งไปดู พบชายหนุ่มชาวบ้านในชุดล่าสัตว์นอนดิ้นชักอยู่กับพื้น หน้าอกฉีกเป็นรอยเล็บยาวเลือดทะลัก ช่วยด้วย เขาเอื้อมมือมา แต่ทันใดนั้น เงายักษ์หัวเสือผมยาวโผล่จากพุ่มไม้มันตวัดแขนฟาด ร่างชายหนุ่มปลิวกระแทกต้นไม้จนซี่โครงหักเสียงขาดหายทันที พรานเถินช็อก ไอ้นี่มันฆ่าคน หลวงปู่แสงยกไม้เท้าสวดมนต์กำกับ ควันสีขาวพุ่งออกจากปลายไม้เท้าแผ่เป็นวง เงานั้นชะงักเล็กน้อยแต่ดวงตายังคงจ้องเขม็ง มึงไม่หยุดกูก็ไม่ปล่อย มันคำรามก่อนจะพุ่งเข้าใส่ ลมแรงพัดจนไฟดับสนิท พรานเถินล้มกลิ้ง หลวงปู่แสงใช้ไม้เท้าตรึงพื้น พุทธังปสิ เสียงเหมือนฟ้าผ่ากึกก้องกลางป่า เงานั้นกระเด็นถอยแต่ไม่สลาย กลับถอยหลังช้าๆทิ้งร่างชายหนุ่มที่ไร้ชีวิตไว้แทน เลือดไหลลงลำธารกลิ่นคาวคลุ้งทั้งป่า หลวงปู่แสงยืนสงบแต่แววตาเริ่มแข็ง มันเอาเลือดแรกแล้ว ต่อจากนี้มันจะยิ่งแรงขึ้น พรานเถินกัดฟัน ผมจะไม่หนีแล้วหลวงปู่ ผมจะช่วยล่าไอสัตว์ผีตัวนี้ให้สิ้น แต่หลวงปู่แสงกลับส่ายหน้า นี่ไม่ใช่สัตว์ นี่คือเวรกรรมที่เจ้าไปแตะต้อง และมันยังไม่เปิดไพ่สุดท้าย คืนสุดท้ายในดงต้องสาป ฝนตกกระหน่ำ ลมแรงจนต้นไม้ลู่ไปตามแรงพายุ หลวงปู่แสงนั่งขัดสมาธิกลางลานกว้างเดิมที่พบหลุมศพโบราณ สายสิญจน์ขึงเป็นวงกลมรอบตัว พรานเถินถือปืนลูกซอง นั่งกอดเป้ที่มีเขี้ยวเสือต้องคำสาปอยู่ข้างใน คืนนี้มันจะมาเอาของคืน หลวงปู่แสงพูดเบาๆ ไม่นาน หมอกสีดำก็คลืบเข้ามาจากทุกทิศ เงาร่างสูงใหญ่โผล่ออกมาจากหมอก ดวงตาสีเลือดสว่างวาบ เล็บยาวเหมือนกรงเล็บเสือ มันคำรามลั่นจนพื้นสั่นสะเทือน ไอ้คนทรยศอยู่ไหน กูจะฉีกมันให้เละต่อหน้ามึง พรานเถินหน้าซีด ผมไม่ใช่คนทรยศ ผมแค่เก็บของมาใช้เท่านั้น วิญญาณโหกโรแหลม ของนั่นคือเลือดกู ใครเอาไปใครแตะต้อง กูเอาชีวิตมันหมด ทันใดนั้น มันพุ่งเข้ามาเล็บกวาดเป็นทางยาว สายสิญจน์ตึงจนแทบขาด หลวงปู่แสงยกไม้เท้าเคาะพื้นปัง ไฟเทียนทั้งสี่ทิศลุกโชนเป็นเปลวสีทอง พลังข้ากระแทกใส่วิญญาณจนร่างมันสถาน เจ้าตายเพราะความโลภของพวกเขา แต่เจ้ากลับผูกเวรผูกกรรมต่อไม่จบ เจ้าจะยิ่งหลงในไฟบาป หลวงปู่แสงประกาศเสียงขรึม วิญญาณกรีดร้อง กูไม่หลุด จนกว่ากูจะกินเลือดพวกทรยศครบ พรานเถินตัดสินใจ หยิบเขี้ยวเสือออกมาโยนเข้ากองไฟกลางวง งั้นเอาไป ผมไม่เอาแล้ว เปลวไฟลุกท่วมกลายเป็นสีดำ เสียงร้องโหยหวนดังสนั่น วิญญาณพุ่งเข้าใส่ไฟ แต่เปลวนั้นกลับพันร่างมันไว้เหมือนโซ่เพลิง เล็บยักษ์กรีดพื้นจนเป็นรอยลึก แต่ยิ่งดิ้นไฟยิ่งลาม หลวงปู่แสงสวดภาวนาต่อเนื่อง สัพเพสัตตา สัพเพปาปาวินัสสันตุ หมอกสีดำค่อยๆจาง วิญญาณนั้นหดเล็กลงเรื่อยๆ ก่อนจะเหลือเพียงเงาผมดำร่วงโรยไปตามลม เหลือแต่เขี้ยวเสือสีขาวซีดที่กลับเป็นเพียงกระดูกธรรมดา พายุสงบลง ฝนหยุดราวกับไม่เคยตก พรานเถินทรุดลงคุกเข่า หลวงปู่ผมรอดจริงๆใช่ไหม หลวงปู่แสงมองไปในความมืด รอด แต่เวรยังไม่จบ ดงนี้ไม่ได้มีแค่วิญญาณมันตัวเดียว ลมเย็นวาบพัดผ่านอีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆจากลึกในป่า พวกข้ายังรออยู่